อะไรคะ
ก้อนหินนะเค้ก
ฝีมือใครคะ
พี่ก็ไม่แน่ใจ ไม่อยากเดาไปเอง
หรือว่า จะเป็นแฟนคลับลุงคะ นาวบอกว่า มีคนทวิต ขู่จะพังร้านเค้กอะ
ไม่ต้องกลัวนะเค้ก พี่อยู่นี่พี่อยู่ด้วยไม่ต้องกลัว เรียบร้อยครับเค้ก เดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าพี่โทรเรียกช่างมาให้เปลี่ยนนะไม่ต้องห่วง
ขอบคุณมากเลยนะคะ ถ้าแม่เค้กมาเห็นแม่ต้องน้อยกว่าเค้กแน่
นี่ก็ดึกแล้วเค้กไปพักผ่อนเถอะ
แล้วลุง
หรือว่าอยากให้พี่อยู่เป็นเพื่อน
ไม่เป็นไรหรอกค่ะที่ร้านเค้กมีกล้องวงจรปิด คงไม่มีอะไร ลุงก็รีบกลับไปพักเถอะค่ะดึกมากแล้ว
แน่ใจนะ
แน่ค่ะ
โอเคก็ ล็อกทุกอย่างอะไรให้เหมือนเดิม ถ้ามีอะไรก็โทรมานะ
ดูซีรีส์ดีกว่า ลุง
ฮัลโหลว่าไง มีอะไรหรือเปล่า
ลุงถึงบ้านแล้วเหรอ
ถึงแล้วถึงแล้วเพิ่งถึงเลยเนี่ยอืม
เกียเค้กได้ยินเสียงหมาเห่าหน้าบ้านด้วยอ่ะไม่รู้ว่าเห่าอะไร
อ๋อไม่รู้เหมือนกันไม่มีอะไรหรอกมั้งไม่ต้องกลัวนะ
แล้วนี่ ลุงยังไม่ลงจากรถเหรอ
เออเพิ่งถึงเนี่ยเดี๋ยวกำลังจะลงแล้วอืมอืมอืม นี่ไงลงมาแล้ว
ลุงกลัวหมาเหรอ
ฮะ เอ้ย
ดื้อด้านจังเลยนะลุง
ก็เปล่า ก็เป็นห่วงนะ
หลักฐานไม่พองั้นเธอไปรอเธอในชั้นศาลเธอต้องพยายามพิสูจน์ว่ารักให้มากพอ